ศึกพระเจ้ากับสีจิ้นผิงภาคสอง ตอนศึกพายุในฤดูหนาว พายุฝนในฤดูพายุโซนร้อน วงกลมลูกแรกจะเข้าจีน ส่วนที่เข้าเวียดนามก่อนหน้านี้ ทายว่าจะหลุดขาดออกเป็นสองท่อน เข้าไทยครึ่งหนึ่ง ผ่านอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ขอนแก่น โคราช และกรุงเทพมหานคร เข้าตะวันออก แวะลงเขมร ส่วนอีกท่อนจะชะลอตัวอยู่ฝั่งเวียดนามเข้าลาวตอนกลาง ส่วนวงกลมลูกที่สองจะไม่เห็นในจอเรดาร์ แต่พรุ่งนี้ตรงจุดนี้ทำนายว่าจะเกิดพายุอีกลูกที่มุ่งเข้าสู่จีนตามวงกลมลูกที่หนึ่งไป ตั้งแต่วันนี้พายุลูกแรกที่จะเข้าไทยจะถูกตัดขาดออกเป็นสองท่อน ท่อนแรกจะเข้ากรุงเทพมหานคร อีกท่อนจะแช่เอาไว้ที่เวียดนาม และส่งเข้าลาวในภาคกลาง แล้วให้รออยู่ตรงนั้น ส่วนอีกลูกจะส่งเข้าจีน ตรงมณฑลหูเป่ยและที่ตั้งเขื่อนสามผายักษ์ เอาแบบชนิดเต็มๆ เสร็จแล้วให้ไปรวมกันกับพายุที่ขาดครึ่งท่อนในประเทศลาว แล้วให้ถูกดูดไปรวมกันที่เขื่อนยักษ์สามผาทั้งหมด ยังไม่พอจะเอาพายุดีเปรสชันมาเพิ่มให้อีกในตอนบนของเขื่อนยักษ์สามผา ส่วนอีกลูกจะจัดเนื้อเนื้อให้กับประเทศอินเดียที่คิดบังอาจจะนำเรือรบมาวิ่งเข้าเขตช่องแคบมะละกา โดยคิดจะขีดเส้นจากทะเลอินเดีย เลยผ่านเข้ามาในเขตทะเลอันดามันของไทยรบกับจีน ก็อย่ามายุ่งกับเขตน่านน้ำทะเลไทยเตือนเอาไว้ก่อน ว่ากันว่าในโลกนี้มีประเทศหนึ่งเดียวที่ใจบุญที่สุด คือชอบภาวนาให้คนในประเทศนั้น ประเทศนี้จงปลอดภัยจากภัยพิบัติต่างๆ แม้ว่าพวกนั้นจำนวนมาก ล้วนจิตใจต่ำทรามทั้งล่าสัตว์ป่ามาขาย พรากชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ทำลายธรรมชาติอย่างหนัก กินของพิสดาร กินสัตว์สดๆ แถมผลิตอาหารปลอม มาทำร้ายผู้คนอย่างไม่สนใจบาปกรรม ประเทศที่ว่านี้ก็คือประเทศไทย วันนี้ก็เลยจัดพายุสามลูกเข้าประเทศไทยแบบเต็มๆ ตามภาพที่หนึ่ง เพราะคนพวกนี้ชอบไปโอ้อวด เชื่อว่าตนมีพลังจิตกันมาก ช่วยคนจีนได้ ช่วยใครก็ได้แค่อธิษฐาน พายุก็จะหนีไป ประเทศไทยจะเจอกับพายุฝนหนัก ยาวไปถึงเดือนพฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม และจะเป็นพายุที่หนาวเหน็บเย็นเข้ากระดูกที่สุดที่เคยมีมา ในภาพที่หนึ่ง นอกจากไทยจะเจอพายุสามลูก จีนก็จะต้องเผชิญกับพายุอันหนาวเหน็บที่จะปกคลุมไปทุกมณฑลที่นับจากปัจจุบันนี้ พายุฝนยังไม่ยอมหยุดตก และพายุต่างๆก็เคลื่อนตัวเข้ามาสมทบที่จีนเรื่อยๆ ใครว่าจีนฝนหยุดตกแล้วคิดผิดอย่างมหันต์ ส่วนภาพที่สองพายุลูกนี้ได้เคลื่อนตัวออกจากญี่ปุ่น แต่ไม่ได้สลายตัวออกไป แถมยังก่อตัวขึ้นมาใหม่ แต่จะเปลี่ยนทิศทางใหม่ให้ถูกต้อง ภาพที่สามคือประเทศเขมรและนับจากนี้ไป พายุทั้งสามลูกที่เข้าไทย แต่แท้จริงแล้วเป้าหมายทั้งหมดคือประเทศเขมร น่าจะมีบางคนแอบส่งพายุฤดูหนาวสามลูกนี้ไปฝากฮุนเซนให้เย็นสบาย แบบเย็นเข้ากระดูกกันทั่วประเทศ โดยล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยามีการออกประกาศเตือนพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับสอง ดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดห้า องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสาม พายุโซนร้อน ในวันนี้ มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าผ่านเกาะไหหลำ เข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณด้านตะวันออก และตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันหนึ่งมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยและฝั่งอ่าวไทย ยังคงมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาฝ่ายบริหาร และโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยา กล่าวถึงประเด็นที่มีกระแสข่าวว่าประเทศไทยมีพายุสามลูกเรียงกัน ได้แก่พายุลินฟ้า พายุลูกที่สองคาดว่าชื่อนังกา และพายุลูกที่สามน่าจะรุนแรงที่สุด คาดว่าชื่อโซเดล เรียงคิวเข้าประเทศไทยกระทบยาวตลอดทั้งสัปดาห์ แม้พายุทั้งสามลูกจะเกิดขึ้นจริง แต่การตรวจสอบเส้นทางของกรมอุตุนิยมวิทยายังไม่ได้แสดงถึงผลกระทบต่อประเทศไทยตามที่ถูกนำเสนอไปลูกแรกที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนคือพายุโซนร้อนระดับสามหลินฟาที่ตอนนี้ได้เคลื่อนเข้าสู่สปป.ลาวและอ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแม้จะอ่อนกำลังลงแต่ก็ยังมีแรงทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ใช่เป็นพื้นที่กว้างโดยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้เฉพาะภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้นและหนักบางแห่งเท่านั้นสำหรับพายุลูกที่สองที่เกิดขึ้นแล้วและมีการแจ้งเตือนคือพายุระดับสองดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสามโซนร้อนในระยะต่อไปขณะนี้อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ใกล้กับเกาะฟิลิปปินส์ยังคงเป็นพายุดีเปรสชันคาดว่าจะทวีความแรงเป็นพายุโซนร้อนทางนี้พายุดังกล่าวเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกมุ่งเข้าสู่เกาะไหหลำเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ อย่างไรก็ตามข่าวที่ถูกนำเสนอออกไปยังไม่ใช่ข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพายุยังอยู่ห่างไกลไม่มีผลกระทบกับไทย สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้คืออิทธิพลของพายุหลินฟาคือพายุลูกเดียวเท่านั้นซึ่งข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับพายุหรือสภาพอากาศอยากจะขอให้ฟังจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยตรงจะดีที่สุด